หารือท่านประธานสั้นๆนะครับจริงๆเรื่องนี้ท่านประธานน่าจะรับทราบอยู่แล้วเพราะเราได้ไปพูดคุยร่วมกันก็คือเรื่องห้องประสานงานของวิปฝ่ายค้านหลังบัลลังก์นะครับซึ่งหลังจากครั้งนั้นที่ผมได้ไปหารือกับท่านประธานหลังบัลลังก์เนี่ยก็ผมได้ ไปอีกรอบหนึ่งนะครับกับท่านรองสองท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับซึ่งครั้งนั้นเนี่ย ก็ผมก็ต้องเอ่ยชื่อตามตรงเลยว่าพรรคพลังประชารัฐที่กำลังยึดครองห้องหลังบัลลังก์โดยพลการอยู่ณตอนนี้นั้นได้ให้สัญญาว่าจะย้ายออกภายในหนึ่งสัปดาห์นี่คือเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วที่มีการพูดคุยกันพร้อมกับท่านพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานนะครับจนถึงปัจจุบัน พรรคพลังประชารัฐก็ยังคงยึดครองห้องหลังบัลลังก์และไม่ยอมย้ายออกอยู่ แล้ววันนั้นที่เราเข้าไปด้วยกันกับท่านประธานก็คงเห็นแล้วว่ามีการเอาชั้นหนังสือเหล็กมากั้นเพื่อให้ครึ่งหนึ่งของห้องเนี่ยน่าจะเป็นห้องส่วนตัวของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้เลยด้วยซ้ำผมก็ไม่แน่ใจว่าห้องนั้นท่านพลเอกประวิตรเคยได้เข้าไปนั่งจริงๆหรือเปล่า สิ่งที่แย่กว่านั้นครับท่านประธาน ท่านประธานก็เป็นพยานรู้เห็นในเหตุการณ์การเข้าไปพูดคุยวันนั้นพรรคพลังประชารัฐโดยสสภาคภูมิบุญประมุข บอกว่าไม่มีระเบียบว่าห้องหลังบัลลังก์คือห้องประสานงานของวิปฝ่ายค้าน ซึ่งท่านประธานก็ได้บอกครับ ว่ามันก็ไม่มีระเบียบว่าห้องนั้นเป็นของพรรคพลังประชารัฐเช่นกันสสภาคภูมิบุญประมุขบอกว่าแต่ผมขอยึด ผมก็ต้องขอถามไปถึงท่านประธานและท่านรองอีกทั้งสองท่านว่าจะปล่อยให้มีพฤติกรรมแบบนี้ในสภาหรือไม่ และจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรณขณะนี้มีพรรคการเมืองที่มีสสสามสิบหกคนยึดห้องหลังบัลลังก์เป็นของพรรคตัวเองโดยพลการไม่มีระเบียบใดๆรองรับและไม่ยอมย้ายออก เพื่อที่จะทำห้องส่วนตัวให้กับหัวหน้าพรรคที่ไม่เคยเข้ามานั่งในสภานี้ด้วยซ้ำ ผมขอความเห็นท่านประธานครับว่าเราจะจัดการเรื่องนี้ต่อไปอย่างไรครับท่านประธานขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ครับหลังจากที่มีการหารือปัญหาเรื่องนี้นะครับผมก็ให้ทางฝ่ายเลขา นะครับ ได้ร่างระเบียบนะครับการใช้ห้องหลังบัลลังก์ขึ้นมาแล้วนะครับแล้วก็เป็นระเบียบที่ทางท่านประธานเองก็ได้รับทราบแล้ว